คำว่า 纸巾 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 纸 ที่แปลว่ากระดาษ บวกกับคำว่า 巾 ที่แปลว่าผ้าเช็ด 纸巾 มีความหมายแปลว่ากระดาษทิชชู่ หรือว่ากระดาษชำระนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น 一盒纸巾 กระดาษทิชชู่หนึ่งกล่อง คำว่า 一 แปลว่าหนึ่ง 盒 แปลว่ากล่อง 一盒 หนึ่งกล่อง 给我一些纸巾 ขอกระดาษทิชชู่ให้ฉันหน่อย คำว่า 给 แปลว่าให้ 一些 แปลว่าจำนวนหนึ่ง 一些纸巾 ก็คือกระดาษทิชชู่จำนวนหนึ่ง 纸巾用完了 กระดาษทิชชู่หมดแล้ว คำว่า 用 แปลว่าใช้ 完 แปลว่าหมด 用完 ก็คือใช้หมด มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @haode ได้เลยค่ะ